Oh yeah Audition มันมัน Oh yeah Audition มัน Oh yeah Audition มัน Oh yeah Audition
มันมนัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อฝนนะคะนฤมล เผ่าพิบูลค่ะ อายุ 23 ปีพรีเซนเตอร์แดนดันดาวประจำเดือนมกราคมค่ะ เล่น Audition มา 7 ปีแล้วค่ะ ตัวละครในเกมนะคะ ชื่ออโลนค่ะ เล่นฟรี1/4ค่ะ โหมดที่เล่นประจำก็เป็นโหมด one two ค่ะ ที่เล่นโหมด one two นะคะ เพราะว่าเป็นโหมดที่ไม่ต้องใช้ความไวอะค่ะ แต่ว่าใช้ความจำในการเล่นค่ะ กิจกรรมแดนดันดาวเดือนที่ผ่านมานะคะ ฝนเห็นตัวอย่างเพื่อนๆที่ได้ลงเป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่เปิดกว้างนะคะ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Audition ได้ค่ะ ก็เลยลองสมัครดูในเดือนนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมโหวตให้ฝนนะคะ ได้เป็นพรีเซนเตอร์กิจกรรมแดนดันดาวเดือนมกราคมนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Audition นะคะ ก็ได้มาอยู่สตูดิโอ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของฝนเลยค่ะ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้นะคะ ก็สำหรับการแต่งตัวพี่ๆเขาก็เปลี่ยนลุคฝนจากสาวเท่สาวเปรี้ยวกลายเป็นเนี่ยแววๆน่ารักแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะค่ะสำหรับกิจกรรมแดนดันดาวในเดือนถัดไปนะคะ ฝนก็อยากชวนให้เพื่อนๆนะคะ ลงทะเบียนกันเข้ามานะคะ ส่งรูปกันเข้ามาเยอะๆ เพื่อจะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ในเดือนถัดไปแล้วก็มาร่วมลุ้นเงินรางวัล 10,000 บาทด้วยค่ะ ยังไงก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
โอ้ยเยกขยเยกขยือพุทธพุทธพือเห็นสาวๆในเกมแล้วจักกะจี้ตั้งแต่ไปนิ้วไปถึงสะดือโอ้ยสลึมสลือใจเต้นกระพือ